สวัสดีครับพบกันแล้วครับช่องพังลักกี้แฟมิลี่นะครับ วันนี้ก็พาลักกี้เข้าป่าเหมือนเดิมนะครับ วันนี้นะครับ เป็นช้างป่าไปแล้วนู่น <laughs> ดูนะครับ เนื้อตัวก็มอมแมมมากๆเลยนะครับ เล่นดินเล่นโคลนนะครับ วันนี้เนาะ <coughs> เนื้อตัวก็จะมอมแมมเลยนะครับ ก็ฝนตกนะครับ ฝนตกก็น้องก็จะเล่นดินเนาะ เนื้อตัวก็จะเต็มไปด้วยดินแดงไปหมดเลยนะครับ วันนี้ ออกมาหาของกินในป่านะครับแต่ไม่ได้ไปไหนนะครับ ยืนนิ่งแล้วนะครับ ไม่ได้ไปไหนต่อเลยลักกี้ ไปเร็วไปเร็ว มาแล้วครับนู่น เวลามาต้องเก็บยางรถมาด้วยนะครับ เป็นของหวงของเขานะครับ ไปแล้วครับนู่นไปแล้ว เดินไปก่อนแล้ว หาของกินก่อน หาของกินก่อน แวะข้างทางแวะข้างทางครับ <coughs> จะหาของกินได้ไหมวันนี้ นี่ เราก็ออกเดินเล่นทุกๆวันนะครับ นี่ก็จะเป็น ทางที่ ชาวสวนไปสวนของเขานะครับ หาอะไรนู่น จะไปไหนต่อจะไปไหนต่อนะดูสิจะไปไหน จะลงไปแล้วจะลงไปแล้ว เอา ดูความดื้อ จะลงไปไหนครับ ดูนู่น ปล่อยนะครับ วันนี้ปล่อยนะครับ ดูจะลงไปไหนเนาะ นู่นไปแล้วนะครับ เอาจะลงเหวแล้ว เอา ไปไหนครับ ปล่อยไปแล้วนู่น ปล่อยหาของกินเองเลยนะครับ เป็นช้างป่าไปแล้วนะครับ เห็นแต่หลังไวๆอย่างนี้นะ จะลงไปได้บ่นู่น โอ้จะเอาต้นกล้วยนะครับไปเอาต้นกล้วยนะครับนู่นครับ อะไรลักกี้ เป็นอะไร เอา อะไรกัด เป็นอะไรมีอะไรกัดหรือเปล่าก็ไม่รู้นะครับ แตนตอดหรือเปล่า เอา จะลงไปนะครับ ไปเจออะไรไม่รู้ ออกมาเฉยเลย ไปแล้วไม่เอาแล้วบอกว่าไม่เอาแล้ว เจออะไรเมื่อกี้ ไม่รู้ว่าเจออะไรนะครับ สงสัยอะไรเนาะ มีอะไรอยู่ข้างในสงสัยอะไรไม่รู้เหมือนกันนะ ตอนนี้ก็ยืนนิ่งแล้ว เอา เล่นดินก่อน ไม่ได้ไปไหนแล้ววันนี้ อยู่กับที่เลย เมื่อกี้ก็เข้าไปไม่รู้เจออะไรก็ถอยออกมา <laughs> กินต้นกล้วยนะครับ ไม่ได้กินแล้ว ตอนนี้ก็ต้นกล้วย ไปต่อไปต่อ ไป ไปเลย ไป ไปแล้วนู่น แวะอีกแล้ว <coughs> เดินเล่นตอนเช้าๆนะครับ อากาศดีมากเลยนะครับวันนี้ หาของกินก่อน หาของกินก่อน มีต้นไผ่กินต้นไผ่ก่อนเร็ว หาของกินก่อน เข้าไปนู่นแล้ว เอาเจออะไรอีก เจอยางรถ เจอยางรถ ก็เก็บสะสมไว้นะครับ รอรถ <coughs> จะเอาอะไรอีกเนาะวันนี้ ปล่อยกินหญ้าก่อนนะครับ วันนี้ครับ อากาศดีมากเลยเนาะ ไม่ร้อนนะครับ น้องก็จะ ไม่ค่อยร้อนเท่าไหร่นะครับ แต่ยังไม่ได้อาบน้ำนู่นครับ เนื้อตัวมอมแมมเลย เข้าไปแล้วครับ เข้าป่าไผ่แล้ววันนี้ ยุงก็เยอะด้วยนะครับ อยู่ในป่ายุงเยอะนะครับ เจอยางรถอีกแล้วนะครับ 2 เส้นแล้วเนาะ เอา หาของกินก่อนนู่น เอากินเลยครับตามสบายเลยนะครับ วันนี้นะครับ เข้ามาปลูกป่านะครับ อยู่ในป่าก่อน วันนี้อยู่ในป่าก่อนนะครับ เป็นช้างป่าไปแล้ววันนี้ <laughs> อร่อยครับ อร่อย ได้กินต้นไผ่ด้วยเนาะ ไผ่อยู่ข้างทางนะครับ เป็นไผ่ป่านะครับนี่ ออกเดินเล่นด้วยเนาะได้กินของกินด้วยนะครับ วันนี้นะครับ ตอนสายๆนะครับ วันนี้สายๆนะครับ อากาศวันนี้ดีมากๆเลยนะครับ ไม่ร้อนนะครับ เพราะว่าเมื่อคืนฝนตกเนาะ ปล่อยอยู่นี่ก่อนนะครับลักกี้นะครับ เดี๋ยวเดินต่อก่อนนะครับ ปล่อยไว้ก็ไม่ไปไหนแล้วครับ มียางรถด้วยนะครับ หามาได้จนได้นู่นนะครับ2 เส้นแล้ว กินไปก่อนจ้า เพื่อนๆไม่ได้ออกมาเดินเล่นด้วยนะครับมีแต่ลักกี้คนเดียวนะครับ เชือกเดียวนะครับที่ออกมา หากินของป่าได้นะครับ บางเชือกก็เข้ามาไม่ได้นะครับ บางเชือกก็ตื่นเนาะไม่ค่อยได้ออกมานะครับ นี่เอา ดู จะเอาตัวไหนเนาะโอ้หักแล้วหักแล้ว หักกินต้นไผ่ไปก่อนนะครับ อยู่กับธรรมชาตินะครับ อยู่กับธรรมชาติเนาะ ก็จะหากินเองได้นะครับช้างนะครับ ถ้ามีที่ปล่อยเนาะ มีอย่างรถตั้ง2 ล้ออีกแล้ว ดูห่วงไว้ แต่ลงไปข้างล่างไม่ได้นะครับเหวเป็นเหวนะครับ <laughs> ต้นไผ่ก็อยู่ข้างทางนะครับ ดูลักกี้กินยานะครับ กินเข้าป่าวันนี้นะครับ หาของกินในป่าเลยวันนี้นะครับ มีต้นอะไรด้วยเนาะ โอ้กินใหญ่เลยนะครับอร่อยใหญ่เลยเนาะ ต้นเต่าลางหรือเปล่าก็ไม่รู้นะครับ ช้างก็กินดีมากๆเลยนะครับ ถ้าเป็นต้นเต่าลางนี้เนาะ จะหวานครับจะออกหวานๆนะครับ วันนี้เนื้อตัวมอมแมมเหลือเกินวันนี้นะครับ <laughs> ดูนะครับมียางรถด้วยนะครับ2 เส้นไปเลย จะกลับหรือยังก็ไม่รู้เนาะกลับหรือยังลักกี้ครับ สำหรับคลิปวันนี้ก็มีเพียงแค่นี้นะครับฝากกดไลค์กดแชร์นะครับกด Subscribe ให้น้องลักกี้ด้วยนะครับ1ไลค์1แชร์นะครับ1คอมเมนต์นะครับเป็นกำลังใจให้น้องลักกี้นะครับขอบคุณมากครับผม อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับที่จะได้ชมคลิปต่อๆไปเรื่อยๆนะครับขอบคุณครับ